Pocket that'll bend your locket. I'm tired of all of these walkers saying, come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ POOM Toys review นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว Iron Man Mark 46 นะครับผม จากเรื่องกัปตันอเมริกา Civil War นะครับผม ก็รีวิวอันนี้เนื่องในโอกาสหนัง Marvel เข้านะครับผมวันนี้เรื่อง Guardian of Galaxy Volume 2 นะครับผม ซึ่งผมก็ไปดูมาแล้วแต่ว่า คือผมไม่มี figure เกี่ยวกับ Guardian เลยสักตัวครับผมเลโก้ไม่มีครับผม คือไม่มีเลยอะก็เลยเอาตัวที่ยังไม่ได้รีวิวมารีวิวก็คือตัวนี้ครับนะครับผม Iron Man Mark 46 เคยบอกว่าจะรีวิวไปหลายรอบแล้ว แต่ว่าไม่มีเวลาทำสักทีนะครับผม ก็เลยเนื่องโอกาสนี้รีบหยิบมารีวิวให้ดูเลยนะครับผม แล้วก็มาดูส่วนของตัวกล่องกันดีกว่าครับ กล่องก็ข้างบนก็เขียนว่า Legend Series นะครับผม แล้วก็ Marvel กัปตันอเมริกา Civil War นะครับผม Iron Man Mark 46 แล้วก็ Hasbro ครับ ด้านบนเป็นรูปโล่กัปตันนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้เขียนว่า Build a Figure Giant Man นะครับผมก็เป็น Giant Man Series นะผมก็ถ้าเกิดซื้อก็จะได้ตกหนึ่งกล่องก็จะได้ชิ้นส่วน buff มาหนึ่งชิ้นนะผม โอเค หน้ากล่องดูไปแล้วด้านข้างก็เป็นรูป Iron Man นะผม เห็นเปล่าเดี๋ยวปรับไฟหน่อย นี่นะฮะ ก็จะเป็นรูป Iron Man นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปตัว Iron Man นะผม แล้วก็ไบโอเล็กๆ น้อยๆ นะครับ นี่ตรงนี้นะ แล้วก็มีชื่อ Iron Man Mark 46 แล้วก็ อันนี้เดี๋ยว Legend Marvel Legend Series นะครับผม โอเค แล้วก็ด้านล่าง ตรงกล่องด้านหลังก็ Build Figure Giant Man นะครับผม ก็ซื้อตัวหนึ่งก็จะมีชิ้นส่วน buff มาให้ 1 ชิ้นนะผม ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อครบเนี่ย ก็จะประกอบเป็น Giant Man ได้ ก็ผมมีอยู่ 3 กล่องนะผม แต่ว่าอีก 3 ยังไม่ได้นะผม งบไม่พอ แล้วก็ข้างนึงก็เหมือนข้างที่แล้วครับ เป็นรูป Iron Man เหมือนกัน แล้วก็ด้านล่าง เป็นรายละเอียดสินค้านะครับผม โอเค โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูของข้างในภายในกล่องกันเลยครับปุ๊บ ในนี้ก็จะเป็นรูปโล่กัปตันนะครับผม โอเค ในแพ็คนะครับผมก็จะประกอบไปด้วย ตัว figure ครับตัว Iron Man ของเรานะครับผมตัวโมเดลของเราแล้วก็มีเอฟเฟกต์ ลำแสงของ Iron Man นะผมที่ปล่อยจากมือนะผมแล้วก็ มือ อีกสองข้างนะผม โอเค ก็ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูเลยดีกว่า ก็เอฟเฟกต์ โอเค ก็เดี๋ยวมาดู ตัว figure กันก่อนเลยนะครับผม ตัว figure ก็ สวยนะครับผม โอเค นี่ โอเค ก็ body เป็น body รุ่น body ใหม่นะผม เป็นการปั้นมาใหม่ <laughs> จะพูดว่าเป็น body 2.0 โทษที มันไม่ใช่ Figuarts นะผม คือมันเป็น body ที่ปั้นใหม่นะครับ ผมดูแล้วมันปั้นใหม่หมดเลย ก็ถือเป็นเรื่องดีนะผม แต่ที่เรื่องดีก็คือมันมีเอฟเฟกต์มาให้ เนี่ย เอฟเฟกต์เป็น tear ใสนะผม ก็โฟกัสหน่อย นี่นะครับ โอเค แล้วก็ มีมือมาให้ มีมือเปลี่ยนนะครับผม นี่มือกำหมัด คือตอนเนี้ยตัว Iron Man อะ มันติดมือแบข้างหนึ่งแล้วก็กำหมัดข้างหนึ่งปกติอยู่แล้ว แต่ว่า ในตัวเนี้ยมันจะแถมมาให้พิเศษก็คือมันจะมี มือมาให้เปลี่ยนนะผม นี่มือแบอีกข้างหนึ่งก็ คือมันเปลี่ยนมือได้ไง แต่ปกติของ Hasbro เนี่ยมันจะไม่มีมือเปลี่ยนนะฮะ ก็อันนี้มีเปลี่ยนแล้วก็โคตรดีครับ แล้วก็รายละเอียดสวยด้วยนะผมดู โคตรสวยเลย สีเลอะนี่ผมยังไม่เห็นเลย โอเค อันนึงก็เป็นกำหมัดนะครับ โอเค ตัว figure เดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บหนึ่ง โอเค ขอเปลี่ยนมือเป็นกำหมัดก่อนดีกว่า นี่ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่า ไฟ ปรับไฟด้วย มาดูรายละเอียดกัน หัว ก็ปั้นออกมาได้ดีนะผม ก็เหมือนกับในหนังเลย คือเหมือนในหนังทุกอย่าง แต่หัวมีตัวนี้มีจุดบกพร่องคือตรงนี้มันเป็นสีถลอกนะผม อันนี้ไม่ได้ทำนะ ซื้อมาเป็นอยู่แล้ว ก็ดวงซวยไปลืมดูตรงนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ มันยังพอเอาสีมาแต้มๆได้ โอเค ข้างหนึ่งก็ปกติ ช่วงตัวก็สวยงาม คือมันตัดตรงเนี้ยมาสวยมาก Arc Reactor ก็เป็นการ paint นะ ไม่ใช่สติกเกอร์แล้ว ด้านหลัง โอ้โห ขนาดด้านหลังยังสวยเลย ผมว่าตัวนี้มันยังดีกว่าไอ้ Mark 43 อีกนะ เนี่ย แต่ผมว่าตัวนี้มันดีกว่า ตัวนี้เป็นบอลนะครับ เป็น ball joint นะ โอเค รายละเอียดก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือมันลงแบบรายละเอียดสุดยอดมาก ใต้เท้าก็ไม่มีอะไรนะครับ มีรูที่เสียบ stand นะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับทั้งหมดกันก่อนเลยนะครับผม จุดขยับก็หัว ขึ้นได้เยอะนะครับ แล้วก็ลง ได้เยอะเยอะเยอะเลยแหละ เยอะเยอะโคตร แล้วก็แขนหมุนได้360นะครับ แต่กางได้นิดเดียวนะ เพราะว่าติดเกาะตรงนี้ แต่ก็ไม่ส่งผลกับการเล่นนะครับ แล้วก็ bicep หมุนได้360ศอกเป็น double joint นะผม โอเค แล้วก็มือหมุนได้ครับ360แล้วก็เข้าออกได้ ถอดได้ ช่วงตัวนะผม ก็ ก้มได้ประมาณนี้ ไปข้างหลังก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็ไปซ้ายขวาได้ หมุนได้360ขาเป็น ball joint ครับ กางได้ ไปข้างหน้าได้เล็กน้อยนะครับผม เพราะว่ามันติดเกาะข้างบน ตรงนี้นะครับผม กางก็ได้นิดเดียวนะฮะ แล้วก็ต้นขาหมุนได้360เข่าเป็น double joint นะครับ แล้วก็ตรงเท้า ลงขึ้น ไปซ้ายขวามี locker joint นะครับผม ไปซ้ายขวาได้ โอเค โดยรวมจุดขยับถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับ Marvel Legends โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบไซส์ นะครับเปรียบเทียบกับ Figuarts ว่าอันไหนมันสูงกว่ากันนะ จริงๆก็มีอยู่นะ นี่ตรงนี้ใกล้ๆมือดีนะ อันนี้ Figuarts Kamen Rider Den-O นะครับผม Sword Form อันนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับ ก็เปรียบเทียบกัน ก็ เห็นได้ชัดว่า Marvel Legends เนี่ยจะสูงประมาณ 7 นิ้ว แต่ว่า Den-O เนี่ยน่าจะสูงประมาณ 6 นิ้วนะครับ นะ ก็ โอเค ใครอยากให้รีวิวก็เม้นใต้คลิปนะ ตัวนี้ยังไม่ได้รีวิว โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรา มาลองเปลี่ยนมือกันดีกว่า เปลี่ยนข้างนี้เป็น อันนี้ โอเค แล้วก็ ถ้าเป็น Iron Man ตัวเก่าเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นมืออย่างเงี้ย มันจะ paint มันจะ paint มาหรือไม่ก็ไม่ paint เป็นทาไปเลยใช่ไหมแต่นี้เป็นรูนะผมก็ เอฟเฟกต์ใส่เข้าไปเลย โอเค นี่นะครับ โพสท่าได้ละ แล้วก็จัดให้มันดูดีหน่อย นี่นะครับ ก็ ดูดีเลยนะครับ ก็เอาไอ้พ่นไปติดตรงเท้าก็ได้นะผม นี่ตรงนี้ แต่มันดูแปลกๆก็เลยไม่ค่อยชอบนะฮะ แนะนำติดมือดีกว่า ส่วนอีกข้างนึงก็เหมือนกันนะครับ นี่ แต่ว่าผมขอใส่ให้แค่ข้างเดียวนะ ผมไม่ชอบถอดไปถอดมาไง โอเค ก็ หมดแล้ว หมดกล่องแล้วนะผม ถ้าซื้อของ Figuarts เนี่ย อาจจะได้ลูกเล่นมากกว่านี้นะผม แต่ว่า สีของ Figuarts เนี่ย มันไม่ทนเหมือนของพวก Marvel Legends ถ้าเกิดเป็นสีของ Figuarts เนี่ย มันจะเป็นแบบ คือเห็นรีวิวแล้วบอกว่าอะไรนะ สีซีดง่าย ก็เลยเลือกซื้อของ Marvel Legends มานะครับ แล้วก็ Marvel Legends ถูกกว่าด้วยนะฮะ โอเค นี่ฮะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ ตัวนี้ ก็หมดแล้ว หมดกล่องแล้วนะครับผมไม่มีอะไรเหลือแล้ว โอเคครับ ก็ ฮะ ก็อย่างที่บอกไปคลิปนี้ทำเพื่อการ การไอ้นี่การกลับมาของหนังมาเวลนะผมก็คือหนังเรื่อง Guardian of Galaxy Volume 2 นะผมก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ ตอนนี้เข้าทุกโรงภาพยนตร์แล้ว โอเค แล้วก็อาจจะมีคลิป spoil Guardian of Galaxy มานะครับผม อาจจะนะ โอเค ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับผม แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย